เอาละครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกครั้งนะไอ้นี่เข่ามันโดนแบนนะอุตส่าห์ขึ้นไปสลักชื่ออยู่ป้ายท็อปเซิร์ฟตั้งหลายอาทิตย์กลับมากับงบล้านหนึ่ง ไม่ล้านดีหรอกประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น วันนี้จะลองจูนไปท็อปเซิร์ฟอีกครั้งดูได้หรือเปล่ามันน่าจะยากอะงบล้านหนึ่งมันจำกัดไงแล้วก็ต้องเติมน้ำมันด้วยเป็นไรครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นวันนี้สำหรับเงื่อนไขในอาทิตย์นี้เป็นรถคลาสสี่นะครับแล้วก็ขับหลังค่าเรตติ้งที่หกร้อยสามสิบ เอาจริงค่าเรตติ้งมันก็เยอะอยู่นะไม่น่าจูนยากหรอกเพราะมันเป็นรถขับหลังซึ่งผมไม่ถนัดเลยไหนดูซิเราทำอะไรได้มั่งเงื่อนไขรถขับหลังนะครับจากที่ ประสบการณ์จูนมาเนาะผมว่าคลาสสี่ body ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่วะเอาแค่อืม โหจุกอยู่นะ <laughs> ทองทองรถโคตรไวอะใส่ถังน้ำมันด้วยป่ะสามหมื่นแปดโอ้ยลองใส่เทอร์โบไหมสปอร์ตน่าจะได้อยู่มั้งก็ อี ซี ยู เฮียเหลือเจ็ดแสนสองแล้วได้อะไรมามั่งเนี่ยมันเป็นเครื่อง วี หก อ่ะ อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วเนี่ย เอาเกียร์เดิมไปก่อนแล้วกัน โอ้ เมื่อกี้กดซื้อไปแบบไม่คิดด้วยความเคยชิน จุกเลยจุกเลยแต่งแบบจุกๆยังไม่ได้แต่งอะไรเลยตังค์ยังหมดแล้วจูนไปก่อนครับ ค่อยว่ากันทีหลัง มาจูนเซตแรกเสร็จเราเหลือเท่าไหร่เนี่ยสี่แสนสองไปลองวิ่งดู แค่ไปซื้อรถมาก็ สองพัน ทองแล้วนะทุกคน สองพัน หรือสองร้อยวะจำไม่ได้แต่โอเคอยู่รถขับสองนี่ต้องเปิด traction ขับปะวะโอ้ยนี่ทำไมแรงจัง เดี๋ยว โอ้ลืมจูนช่วงล่างนี่หว่าว่าทำไมรถเลี้ยวแปลกๆลืมของสำคัญไม่ได้ไงเนี่ยมาใส่สุดหมดเลย โอ้ my god สองแสนหก มันเป็นรถขับหลังแหละ เอาหลังสูงๆไว้ก่อนแล้วกันไหนดู camber ดิเพราะมันไม่แบะเออประมาณเนี้ยกำลังโอเคล้อหน้าก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งไอ้ผมไม่เข้าใจความหมายมันนะ Ackerman Angle เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ผมไม่ทราบได้เลยครับ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวโช้คยังไม่จูนหรอกเอาไว้จูนทีหลังน้ำมันก็จะหมดแล้วอะวิ่งจบรอบปะเนี่ยเฮ้ยขับดีขึ้นอยู่แจ๋วเลยครับแต่เครื่องไม่แรงเดี๋ยวคอยดูนั่นเราจะโดนกินโค้งนี่แหละ เนี่ยมาแล้วน่ะทำไมมันแรงกว่าวะเอารถอะไรมาแข่งกับผมดีกว่าเดี๋ยววิ่งรอบแรกก่อนครับเก็บข้อมูลก่อนรถยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ตอนเนี้ย อืมอาการตอนนี้คือออกโค้งแล้วท้ายสะบัดน่าจะใช่รถมันเหมือนหน้าส่ายนิดนึงตูดมันปัดออกอะ แล้วก็เลี้ยวไม่เข้าด้วยหรือว่าเป็นกับลายเข้าโค้งผมวะแต่มันเร็วอยู่นะโหเขาน่าจะเร็วกว่าเราเป็นสิบวิอะทุกคนรถมันขี่ดีแล้วนะแต่ผมไม่เก่งเฉยๆโหรอบแรกสองนาทีสิบวิ เขาทิ้งห่างเรามากขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่เห็นเงาเลย สี่นาทีกว่าเลยเหรอ โอ้พระเจ้าอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยผมว่ามันไม่ work ว่ะใส่เทอร์โบอ่ะ อี ซี ยู ก็ไม่ work เอาจริงอ่ะลองไล่เบาดูก่อนแล้วกัน โห เอา racing ก่อน <laughs> ของแต่งมึงแพงเวอร์ไล่เบาไปก่อนครับตรงไหนเกินก็ค่อยแก้เอาอืม เป็นไปตามนั้นครับ เอื้อ <laughs> ทั้งหมดแล้วโหยังไม่ได้จูนอะไรเลยเกียร์ก็ยังไม่ได้จูนช่วงล่างก็ยังจูนไม่เสร็จสรุปล้านหนึ่งไม่พอครับไปเดี๋ยวลองไปวิ่งดูได้เท่าไหร่เท่านั้นครับ อืม โอ้ยเบากว่าเดิมว่ะผิดคาดนะเนี่ยโดนกินไปแล้ว เขาเลยว่ะ <laughs> เบรกเกาะถนนแล้วก็เหยียบต่อครับเทคนิค แล้วก็เหยียบพุ่งออกไปรถมันเบาแล้วไม่น่าถอดเทอร์โบออกเลยเอาแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วจูนเกียร์ โอ้แล้วโค้งไม่คมด้วย เอ้าแซงได้เฉยว่ะเร็วกว่าเดิมเนี่ย สรุปจูนรอบสองดีกว่าเดิมครับ ถามจริงเถอะวิ่งห่วยขนาดนี้ได้อันดับที่สามสิบเอ็ดหรือว่ามันเพิ่งเริ่มวะคนเทพๆเขายังไม่มากันเอาล่ะครับยังไงวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงแค่นี้แหละถนัดเป็นรถขับหน้าแล้วก็ขับสี่มากกว่า มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกันนะว่าขับหลังเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งว่ะไม่ถนัดเลยถ้าไม่ใช่ drift อะเอาจริงๆนะ drift ก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่าถนัดมากกว่าแบบที่จะมาวิ่ง circuit แบบนี้เดี๋ยวยังไงก็มาตามต่อ อี พี หน้าแล้วกันซึ่งอันนี้ผมก็ดองคลิปไว้นานมากแล้วแหละกว่าจะปล่อยคลิปนี้ออกมาได้ อี พี สองก็น่าจะรอไม่นานครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายจ้า